เก้าธันวาคม ไลน์คูณกับ Starbucks นะ ออกคอลเลกชันใหม่ แล้วก็ได้มาอยู่ สองสาม อย่าง ไม่ทันชาวบ้าน อ่า แล้วก็กินขนมประจำถิ่น ประจำเชียงใหม่ ขนมปังชีสยืด มานี่ต้องกินเลย เอาอร่อยมาก ชอบ ลูกๆก็ ชอบ
โอ้
ดูท่ากิน
นี่จะยังกระใส่น้ำเกลือ อ้าวว้า
คืนนี้เราจะนอนที่อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุย มาเย็นไปนิดนึงนะ ใกล้มืดอีกแล้ว ไม่ทันได้เที่ยวอะไรละแวกนี้เลย ก็เราพยายามขึ้นไปไม่รู้จะไกลไหม ก็ไปให้ก่อนมืดนะ ไปเอากุญแจแล้วเข้าห้องพักก่อน ถึงดอยสุเทพแล้ว แต่ก็ไม่ได้ลงนะมืดแล้ว จะเย็นแล้ว ร้านค้าก็เริ่มปิด แล้วก็พยายามหาร้านอาหาร นะ ก็ซื้ออาหารมา ไม่รู้ว่าบนอุทยานจะปิดหรือยัง
กับดัก น้อยหลบเยอะๆเท่านี้ บอกแล้วว่าให้หลบเยอะๆมาก ไม่เป็นไรถ้า
อุทยานไม่แพงเลย
น้องเอา ว้ายเด็กจะไม่แค่เลย เพื่อนเดินไปข้างหน้าก่อน มันก็เดินไปแล้ว ลบ เดิน หลอกหลอกน้อยเอามือออกไป ที่เดิน ใช่ก็จะเดินแหละ ฮะ ไม่ได้
ระหว่างที่ไปเอากุญแจที่จุดบริการนักท่องเที่ยวนะ ก็คืออยู่ในซุ้มเนี่ย
ถนนน่ะเดินมานี่ลูก
นะเป็นร้านค้าสวัสดิการด้วยข้างใน
เดินมานี่ลูก
ร้านอาหารปิดหนึ่งทุ่ม
มาเร็ว
ว่าเสียดายเลยเราอุตส่าห์ ซื้อขึ้นมาแล้วก็นึกว่าข้างบนจะปิดแล้ว
ถนนลูก
ปิดหนึ่งทุ่ม ก็มีร้านคาเฟ่อยู่ใกล้ๆตรงนี้ นะ แล้วก็มีร้านขายของจุกจิก ช้อปปิ้งกันเล็กน้อยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้เสื้อสีเขียวมาหนึ่งตัว เป็นอะไรไม่รู้กับสีเขียวชอบมาก นะ เคโลนี้ไม่เอาละ มีหมวกเคโลแล้ว ไม่เอาแล้ว เนี่ยสีเขียวสวยดี แต่ว่าไม่ได้กันหนาวนะ น่าจะกันลมมากกว่า นี่ก็ปั๊มตราอุทยานแล้วนะก็เดินชมรอบๆ อากาศเย็นแล้ว สิบแปด องศา นี่ยังใส่แขนแขนสั้นกันอยู่เลย ขี้ร้อน ลูกก็บ่นนะ ทำไมไม่มีของหนูมั่ง อยากได้ชุดสีเขียวแบบแม่ แต่เป็นตัวเล็ก โอ้ บ่นตลอดทางเลย มันไม่มีนะคะ เดี๋ยวค่อยหาหากันไป นี่ก็วิวด้านล่าง หมอกเยอะหรือว่าฝุ่นก็ไม่รู้ว่า ภาพไม่คมชัดนะ แต่ก็บรรยากาศก็โอเค สวยดี นี่ก็เป็นห้องพัก จองไม่ทัน ไม่รู้จองยังไงอันนี้ เราไปเจอจองออนไลน์เจอแต่พวกบ้านสารภีอะไรพวกนี้แถวนี้ก็เป็นจุดกางเต็นท์ ตอนนี้ยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่แต่พอมืดๆไปกว่านี้ก็คือกางกันเยอะแยะเลย ตรงนี้เป็นลานกางเต็นท์สวนสนนะ ยังไม่ใช่ลานกางเต็นท์ดอยปุยคนละที่กัน ตรงนี้อยู่ไกลจากดอยสุเทพนิดเดียวเองไม่ไกลมากนะ แต่ถ้าลานกางเต็นท์ดอยปุยนู้นขึ้นไปอีกไกลเลย ไกลมากนะ แล้วก็ถนนหนทางก็เลนแบบคับแคบอ่ะ ไม่ได้กว้างมากเท่าไหร่ แต่ก็ยิ่งสูงยิ่งสวยนะ เห็นว่าดอกนางพญาเสือโคร่งก็ออกดอกมาหนึ่งดอกแล้ว <laughs> ต้องอย่าพลาด เดี๋ยวต้องไปดู นี่เป็นห้องพัก ห้องพักมีน้ำอุ่นแบบแก๊ส ไม่เคยใช้อ่ะ แต่ว่าพอน้ำเย็นแล้วก็พยายามเปิด ตอนแรกไม่กล้าเปิดกลัวระเบิด แต่พอน้ำเย็นแล้วก็มันก็ฮึดสู้ ฉันต้องการน้ำอุ่น ก็เปิดไปเรื่อยๆ ติดติดดับดับๆนะ
ลงไปเดินไปเลยลงไปกับยายลูก
ก็โอเคดีน้ำอุ่น
ตามทางเข้าไปข้างในเลยลูก
นี่ก็วิวกลางคืนแล้ว เรามาดูซะหน่อย กินข้าวในห้องเสร็จก็ออกมาดู ดูวิวว่ามีอะไรมั่ง ก็ไม่มีอะไรก็คือมีแต่วิวเมืองนะ ดูแสงสีในเมือง ตอนแรกว่าจะมานั่งกินกาแฟตรงร้านคาเฟ่เลย ตรงจุดชมวิวแต่ก็ปิดไปแล้ว
อันนี้ใส่ชุดอันนี้ใส่แว่นนี่สวัสดิการปิดหนึ่งทุ่ม ดูสิไฟในเมืองเลยกำลังจะไปดูกัน ระวังตกบันไดลูก ระวังบันไดนะ ดูตรงนั้นกัน ชมทิวทัศน์ ชมทิวทัศน์ ไปเดินเรื่อยๆ กาแฟปิดแล้ว อดกินเลย ปิดซะแล้ว นี่ก็เข้าไปนั่งในนี้นะ มีให้นั่งห้อยขาด้วย สิบแปดองศานะคะ โอ้โห สวยเลย สิบแปด องศา สวยไหมลูก
ทำไมมีให้เขา
มีเอเลี่ยนจริงเหรอในโลก
อะไรคะ
มีในหนังนะลูกมีในหนังจริงๆ
ไม่มีใครรู้ค่ะว่ามีหรือเปล่า
ในโลกมี ยู เอฟ โอ ไหม
ไม่รู้ค่ะ
อืมมีแต่ในหนังในหนังมีจริง
นะเนี่ย
ดาวแบบๆนะ ในกล้องเห็นนะ ดอยสุเทพ
คือซี่
ไหนผึ้งมีผึ้งด้วยเหรอลูก
อะไรคือ อะไรคือพึ่งซี่ เมื่อกี้น้องอันถ่ายฟันซี่
ชื่ออะไร ดอกอะไรไม่รู้
อะไรคือ
ใบไม้
ซี่
เอ ต้นอะไร หนูระวังรถลูก
ชื่อว่านกนก ชื่อว่านก
สิบแปดองศา เมื่อคืนสิบสี่
ๆแต่ก็เรียนตรงนี้ไม่ได้ภาพรวมมีไหนเป็นแบบ นี่ด้วย
นี่ก็เป็นบ้านพัก ซูกาโน่
วันนี้เราจะขึ้นดอยหัวหมู อยู่บนยอดดอยปุย นะเราว่าจะลองท้องสักหน่อยหนึ่ง แล้วเราเดี๋ยวเราค่อยลงไปกิน ข้างล่างกันในเมือง ระหว่างรออาหารเราก็มาถ่ายรูปเล่นกัน อากาศเย็นสบาย
พี่ควรอยู่ที่สกุล
พออาหารเริ่มมาก็รู้สึกว่าไม่ได้ลองท้องละ เป็นมื้อเต็มๆของพวกเราเอง จัดไปค่ะ กินให้อร่อยนะ
ที่นี่ที่ไหนลูก
ที่ไหน
ที่ไหนอ่ะ
จะไม่ได้
ดอย
เชียงใหม่
ดอย
ดอยสุเทพดอยสุ
ใช่
แม่ถอดเสื้อหนาวก่อนนะ
ต่ำสุดสิบสี่องศาตอนนี้ยี่สิบแล้ว
แม่พี่วันขอถอดเสื้อหนาว
เออหนาวแล้วลูก
ถอดนะ เพราะว่ามันไม่ได้ใส่แขนสั้น
เออ
แขนยาวทั้งหมด
นี่ก็คือบ้านพักหลังต่างๆ ภายในอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุย ของเราก็นอนด้านขวานี้ บ้านสารภี
ยูใส่ฉันทำไม ใส่ฉันทำไม ใส่ฉันทำไม ว่าสีเหลืองวาลินเหลือเซมรี ไอ้สีม่วงเหลือ วาลินเจียเซมรี ถ้ายายเซมรีคุณดูนั่น โรงเรียน แม่มันเป็นป้ายโรงเรียนหนู เคกับดักไปแล้ว กับดักไปแล้ว
อุ้ย ไฟตดไฟตด เป็นลม
ตั้งใจว่าพูดเจอพูดอย่างเงี้ย
ภาษาต่างดาวเหรอนะ
ยิ่งขึ้นทางก็ยิ่งแคบลงแคบลง สำคัญที่สุดคือแตรรถ เราต้องมีแตรรถนะ เช็คก่อนขึ้น เผื่อโค้งไหนแล้วก็บีบแตรไว้ เขาจะได้รู้ว่ามีรถมานะ
ให้เหยียบเท้าฉันนะ
จากภูพิงราชนิเวศก็ตรงขึ้นมาอีก
เหยียบเท้าแค่ว่าแหละ
ไม่ไกลมากนะ มันก็จะมีป้าย ป้ายบอกไป
ลานกลางเต็นท์ขึ้นมาอีก
ยอดดอยปุยนะ แล้วก็ไปทางนั้น แล้วตามไป ลานกลางเต็นท์ดอยปุยนี่ยังต้องเลยขึ้นไปอีกนะ เลยจุดที่เราจะเดินดู ยอด เอ่อ ดอยหัวหมูอะ ก็ขึ้นไปอีก
คือน้องหมา
ต้องสวยแน่ๆเลย
ทำไม คือว่า
ที่คุณยายบอก
ถึงละจุดชมยอดดอยหัวหมู
จอดเลยนะตรงนี้แหละอย่าป้อมยามหก
จุดที่หนึ่ง
มีคนมาพิชิตยอดเต็มเลยจ้า
แล้วคอกหมูอยู่ไหน
เออเป็นถนน
ดูนี่ น้องรันดูนะ
แล้วคอกหมูอยู่ตรงไหนอ่ะ
มาดู ปีนนี่ นี่ แล้วก็นี่ เฮ้อ
แม่ไม่ได้ไปยอดดอย ค่อยๆเดินไปเลย เดินไปค่ะ
เอง
สองโลเริ่มค่ะ
เดินเถอะลูก พี่ใส่หมวกฮูดด้วยลูก
น้องน้องจะเห็นพี่กวางเหรอ อือฮะ
หืม
แม่เคยไปที่ซื้อเต็นท์เมื่อกี้เห็นคนอื่นคนนึงใส่ชุดเหมือนที่ซื้อ
อ่าใช่ไปที่เดียวกันหมดเลยลูกอืม
ชุดซื้อเต็นท์ของแม่ ชุด แขนสั้น
ค่ะมันสะดวกสบายลูกเขาก็เลยซื้อกัน
ชุดชมพู
อ่า ลูกๆนี่เป็นโรคอย่างนึงนะ โรคเห็นหน้าพ่อแล้วแขนขาอ่อนแรง พ่อก็ สงสารลูกอุ้มตลอดเลย อีกหน่อยลูกโตจะทำไงเนี่ย ก็เหมือนแบบหย่านมใช่ไหมลูกไม่ยอม ไม่ยอมจะดูดนมให้ได้นะเนี่ย อีกหน่อยก็คงจะอุ้มจะอุ้ม จนอายุเท่าไหร่เนี่ย เลิกยากแน่ๆ สู้ๆค่ะคุณพ่อ ทางเดินขึ้นที่นี่เหมือนกันไปหมดเลยนะ ทางเดินกว้าง ไม่หล่นแน่นอนกว้างมากทางเดิน แต่ว่าวิวข้างทางก็ซ้ำๆเดิมๆนะ มันทำให้รู้สึกว่าเหมือนแบบไกลมาก ไม่ถึงสักที หนึ่งกิโลนี่ไกลมาก นะ ก็เด็กๆก็เริ่ม พ่ออยู่ไหน อยากให้อุ้มแล้ว รู้สึกเหนื่อย รู้สึกเหนื่อยยังไงก็ไม่รู้ เดินตามหาคุณพ่อค่ะ
มันเป็นอะไร แม่พ่ออุ้มก่อนอีกแล้วแม่พี่วันเป็นไร
พี่เหนื่อยแล้วลูก พี่เดินไม่ไหวแล้ว
พี่วันบ่นตลอดทางนะ
อืม
บ่นว่าอะไรบ้าง
เหนื่อย
บ่นว่า
ไม่ไหวแล้ว
บ่นว่าอะไรบ้าง แม่แม่เดินอุ้มพี่ไหม
แม่ แม่อุ้มไม่ไหว เออสวยเหรอ ไป
อุ้มสวยสิ
อืม ไม่เอาลูก ที่จับจะได้ไม่สกปรกไง หนูไปจับอย่างนั้นสกปรกไม่เอาน้องลาน ปัดออกด้วย มีป้ายแล้ว ป้ายอะไร ต้นสน อากาศเย็นสบาย กี่องศาไม่รู้ ไม่มีเน็ต เดี๋ยวจะบอกทางนู้นนะ ยอดดอยปุยสองร้อยเมตร โอเค ไปกันเถอะ ถึงแล้วล่ะ ถึงแล้วค่ะ ใช่ไหม ไม่ใช่ ยังไม่ถึง นี่อะไร ยอดดอยปุยอยู่ จุดสกัดยอดดอยปุย เรามาผิดทางเหรอ เรามาผิดทาง โอ้ยผิดทาง เป็นไปได้ยังไง ผิดทางอ่ะจ๊ะ เอาเหรอ อ๋อ อ๋อ ตกใจนึกว่าผิดทาง เดินลงไปอีก นี่คือจุดสกัด โอ้โห ตกใจนึกว่าผิด ไหน ไหน ถึงไหน ตรงไหนนะ อ๋อ คนอยู่ที่นี่ อ๋อ มันต้องมีนางพญาเสือโคร่งใช่ไหม
มีลูกสนด้วย
โอเค เดี๋ยวเดินอีกนิดนึง ไปที่ดอยหัวหมู
นิดนึงค่ะ
ไม่เท่าไหร่แล้ว น้องลาระวังลูก มากับแม่ก่อน รอแม่ก่อนลูก เดินลง ตรงปลายนี้ก็เริ่มเป็นสันนะ เป็นทางเดิน ถ้าดูในมุมสูงอาจจะเป็นแบบยอดเขาแล้วอะ ด้านขวา เป็นสัน เป็นทางเดินเดินไป ไม่รู้จะถ่ายยังไงให้รู้สึกว่ามันแบบเดินอยู่บนแบบสันของภูเขาอะ เป็นภาพตรงนี้แบบชอบมาก เป็นภาพที่ประทับใจ ใกล้ถึงแล้ว ดอยหัวหมู
สูงเป็นคอหมู นี่คอยีราฟ
ได้กดแล้ว อือ
ถึงแล้ว ยอดดอยปุย สันคอหมู มีธงชาติไทยด้วย ไปโรงเรียน ไปดูสิลูก ธงชาติไทยอยู่ไหน ธงชาติไทยมีกี่สี
สามสิบ
สีอะไรมั่งลูก
น้ำเงินขาวแดง
น้ำเงินหมายถึงอะไร
พระราชา
อ่า ใช่ สีแดงคือ คืออะไรสีแดง
ชาติ
ใช่ สีขาว
ศาสนา
น้ำเงิน
พระราชา
รวมคือธงไตรรงค์
ก็มีแล้วก็มีแล้ว
ระวังนะลูก
ไม่จับค่ะ เดี๋ยวธงเขาขาดลูก
มันขาดเอง
ลมแรง พี่วานระวังลูก สนุกไหมลูก
เงินมี
น้องเรียนอยู่ไหนลูก
ไหม
ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ
ไหนก็ไม่รู้
เอาเงินใครหล่นเงินใครหล่นเอาถ่านลูก เอาไปทิ้งไป
ไหน ถ่านเหรอ
ถ่าน หยิบไปทิ้งข้างล่างค่ะ อืม หยิบไปทิ้งข้างล่างลูก อ๋อ
ก็เงินไง
ฮะ
ไม่ใช่ถ่าน
ฮะ ไหนไหนไหนอ๋อเหรออ๋อป่ะเอาไปทำบุญค่ะ ตายแล้ว เออเออแมวแมวเดิน หืม เหรออ๋อ
เนี่ย สวยอยู่
ดอกอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ฉันชอบตรง
อืม
ตรง
พี่วันรอแม่ลูก
ขาลงแล้วก็ลงไวนะ มันลงอย่างเดียวเลย ทางราบ แล้วก็เดินไปเรื่อยๆ เด็กๆก็สนุกนะ สนุกกว่าขึ้น เพราะว่าไม่เหนื่อย เดินลงไปเรื่อยๆ วิ่งเล่นกัน เดินไปเก็บลูกสนไปอะไรไป ตามภาษานะ ก็สนุกตอนขาลง ขาขึ้นนี่บ่นตลอดทางเราก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งอะนะ แล้วก็ดีที่กินข้าวเช้ามาแล้ว ไม่ได้ลองท้องมากินมาเต็มๆ นี่ เราจะมากินข้าวเที่ยงที่ร้านข้าวโซอิ เปิดใหม่เป็นร้านญี่ปุ่นขายข้าวซอย แต่เห็นปริมาณคนแล้วก็สวัสดีค่ะ เลยไปกินข้าวซอยเสมอใจแทน เดี๋ยวเราจะไปที่แดนเทวดา นี่ระหว่างทางนะ น่าจะเป็น Black Canyon ใกล้ๆกับทางขึ้นไปห้วยน้ำดัง แต่ก่อนขึ้นห้วยน้ำดัง เราจะไปคาเฟ่ก่อน